สรุปประเด็นของสาวน้อยเพชรบ้านแพงในตอนนี้ที่กำลังเป็นกระแสอยู่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
กระแสหลายอย่างเลยกระแสครั้งแรกตั้งแต่กระแสรถตู้ของน้องอุ๋งอิง ว่าทำไมคนที่เคยขึ้นรถตู้กับอุ๋งอิงทำไมถึงแยกรถออกมา
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
แล้วกระแสล่าสุดก็กระแสของช่างแต่งหน้าอุ๋งอิง
ค่ะ
ที่ล่าสุดไม่ได้มาแต่งหน้าให้อุ๋งอิง แล้วเกิดกระแสที่ว่ามีคอมเมนต์มีโพสต์อะไรจนบอสโจได้ออกมาโพสต์เตือน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องว่าการจะโพสต์จะอะไรในที่สาธารณะให้เราระวังนิดนึง
ค่ะ
อ่านี่ก็คือล่าสุดเมื่อวานนี้ทางบอสโจยมนินทร์นะครับผมผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ได้อ่าออกมาชี้แจงในช่อง
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็บอกประมาณว่าบอกกรณีเรื่องรถตู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
รถตู้ก็คือก่อนหน้านี้ที่อุ๋งอิงเข้ามาใหม่ๆอ่าน้องอุ๋งอิงก็คือยังไม่มีประสบการณ์แล้วคุณแม่ของน้องอุ๋งอิงอย่างแม่หน่อยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือด้วยปัญหาสุขภาพด้วยไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้ไปกับอุ๋งอิงทุกงานก็เลยให้แม่นมติ๋มอ่าแม่ติ๋มกุสุมา
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคนดูแลดูแลอุ๋งอิง
ใช่ค่ะ
อ่าพอดูแลอุ๋งอิงเสร็จคือน้องยังไม่มีประสบการณ์เนาะน้องต้องเจอคนเจออะไรมากมายคือน้องจะรับมือตรงนี้ยังไงกับแฟนคลับด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องมีคนดูแลอ่า
ค่ะ ช่วงแรกอะเนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 และอีกอย่างการการที่จะไปทำงานแล้วก็ขึ้นเวทีแต่ละที่บางทีเวทีแต่ละที่ก็มีเพลงที่เสริมเข้ามาก็เหมือนการบีบงานกันก่อนกับแม่นมติ๋มแล้วก็
ครับ ครับ อืมครับผม
เหมือนกับการวางตัวอะไรด้วยก็แม่นมติ๋มจะเป็นคนสอนนะคะแล้วก็ทั้งร้องออกเสียง
ครับผม การการร้องการรำด้วยครับ
ใช่ค่ะก็เลยช่วงแรกจะเป็นแม่นมติ๋มเนาะที่ที่นั่งรถไปกับน้อง
อืม ครับผม
แต่ว่าช่วงหลังมาก็คือน้องอุ๋งอิงก็เริ่มมีกระแสขึ้นแล้วก็เหมือนน้องอุ๋งอิงก็มีมืออาชีพขึ้นไงพี่น้อง
ครับ อ่า
ก็ก็เรียกได้ว่าคือน้องก็พัฒนาตัวเองไปทุกวันแล้วแล้วก็สามารถที่จะอ่าไม่ต้องเรียนรู้กับในเรื่องบางเรื่องแล้วเพราะเรียนรู้มาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
คือได้ อืม ครับผม ก็ถือว่าอูอิงก็อยู่มาครึ่งปีแล้วอ่าก็ได้ประสบการณ์แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วก็น้องก็เป็นคนที่ตอนนี้ก็คือถือว่าเรียกว่าเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแล้วคนหนึ่งแล้วทีนี้ตอนนี้กระแสของอูอิงเพชรบ้านแพงคือกำลังโด่งดังกำลังเป็นกระแส
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเป็นกระแสแล้วปุ๊บคนที่ต้องมาช่วยดูแลอีกคนหนึ่งก็คือคุณแม่ก็คือแม่หน่อยอันนี้ก็ต้องไปกันด้วยกับน้องทุกงานเพราะว่า
อืมค่ะ ค่ะ
กระแสของน้องกระแสข่าวด้วยอะไรด้วยแฟนคลับของน้องก็เยอะแยะมากมายก็ต้องมีคนมาดูแลอ่ะพอมีคนดูแลเสร็จแล้วปุ๊บพอคุณแม่ไปกับน้องทุกงานแล้วแม่นมติ๋มซึ่งก็คือเหมือนถ่ายทอดให้น้องหลายๆอย่างแล้วแม่ก็คืออยากมีความเป็นส่วนตัวด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
คือคำว่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้ก็คืออยากนั่งรถของส่วนตัวของตัวเองใช่ไหมสาวสี
อ่าค่ะค่ะ
อ่าแล้วก็เหมือนที่คุยเคยคุยกับสาวสีแหละว่าการนั่งรถส่วนตัวเวลาไปไหนมาไหนมันจะสะดวก
ค่ะ ใช่
เวลาเราจะแวะตรงไหนพักตรงไหนเวลาเราอยากแวะซื้ออะไรอยากแวะเข้าห้องน้ำมันก็สะดวกมากกว่าที่จะนั่งกันหลายๆคน
ค่ะ อ่าอย่างสมมติไปหลายๆคนนะคะก็คืออย่างไปสองคนเราก็อย่างถ้าโจอยากจะแวะอีกที่หนึ่งขวัญอยากจะแวะอีกที่หนึ่งก็คือก็ต้องได้แวะสองที่นะคะ
อ่า ครับ อืม ครับ ครับผม
บางท่านก็คืออาจจะไม่ได้อยากแวะกับเราก็ได้มันก็เหมือนกับการให้เกียรติกันเนาะการที่ออกไปนั่งรถส่วนตัวของตัวเองเนี่ยก็เป็น
อืม ครับ
แม่นมติ๋มที่ว่ามันน่าจะสะดวกกว่าด้วยแล้วก็คุณแม่คุณพ่อน้องก็จะได้สะดวกเหมือนกันเผื่อเขาอยากไปกลับไปพักผ่อนเร็วเผื่อคุณแม่ต้องแวะนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม ครับผม อืม ครับผมอันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรเนาะประเด็นตรงนี้แต่ทีนี้กระแสมันยังไม่จบไงกระแสมันขึ้นมามากมายเนาะว่าคนจะเอาไปตีข่าวว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเรื่องกรณีรถตู้ว่าทำไมเขาถึงแยกออกไป
ไม่ได้มีอะไรค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนบอสโจนะครับผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยเขาเรียกมาคุยเรียกคนในรถตู้มาคุยเลยคือ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรกันก็น่าจะเป็นปัญหาที่เราเล่ามานี่แหละอ่าก็คืออยากจะมีความเป็นส่วนตัวบ้างอะไรบ้างแต่ถ้ามีปัญหากันจริงๆบอสโจก็บอกว่าอยากจะให้มันจบฤดูกาลก่อนแล้วค่อยมาคุยกันใหม่อีกทีนึงว่ายังไงแล้วก็คือมันเหลืออีกแค่เก้าวันแปดวันเก้าวันเองมันจะจบฤดูกาลอยู่แล้วอยากจะให้เราทนเอานิดนึง
ค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การที่อย่างอ่ามันประเด็น สองสาม วันมาเนี่ยคือ
ค่ะ
คือเรื่องช่างแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยประเด็นน้องช่างแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นประเด็นมาเยอะแยะเลยบางคอมเมนต์ก็คืออยากจะให้แบบว่าเปลี่ยนมั่งอะไรมั่งคืออันเนี้ยมันเป็นวิจารณญาณมันเป็นคำตัดสินมันเป็นความคิดของผู้บริหารแล้วว่าเราต้องเคารพในการตัดสินใจของผู้บริหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องตรงนี้เป็นเรื่องภายในเราไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
คือคนในองค์กรน่ะสองร้อยสามร้อยคนน่ะองค์กรใหญ่ๆทุกองค์กรแหละผมเชื่อว่ามันต้องมีปัญหากันอยู่แล้ว
ค่ะ
เข้าใจไหมคนมาอยู่ด้วยกันหลายๆคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันแต่ปัญหาตรงนี้เป็นปัญหาภายในเราอยากจะให้เขาเคลียร์กันภายในก่อน
เข้าใจค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราในฐานะแฟนคลับแฟนเพลง
ค่ะ
อ่าที่รักแล้วก็ติดตามหมอลำเนี่ยเราก็สนับสนุนเขารอติดตามเขารอบทสรุปของเขาดีกว่าไม่อยากให้เราไปก้าวก่ายหรือว่าไม่อยากให้เราไปออกคำสั่งอยากจะให้เราไปใช้
ค่ะ ค่ะ
คำสั่งกับผู้บริหารเกินไปว่าต้องปลดคนนั้นคนนี้พอคนนี้ทำไม่ถูกใจก็ให้ปลดคนนี้อะไรเงี้ยทั้งๆที่คือเขาก็ไม่ได้ขาดลามาสายในเรื่องของงานของเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่อง
ค่ะ ใช่
แล้วเราจะไปปลดเขาได้ยังไงคืออยากจะให้คุณเข้าใจผู้บริหารนิดนึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่การที่จะผิดใจกันบ้างในองค์กรมันก็เป็นเรื่องปกติที่ในความไม่เข้าใจกันเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ก็ก็เข้าใจแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะที่พอไปเห็นเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นกับศิลปินที่ตัวเองรักและชื่นชอบ
ครับ อืม
และด้วยอายุน้องด้วยก็ยังเด็กก็เหมือนออกมาปกป้องลูกของตัวเองออกมาปกป้องศิลปินที่ตัวเองรัก
ครับ
แต่คุณก็ต้องยอมรับในเอ่อเขาเรียกว่าคำตัดสินใจของผู้บริหารด้วยว่าเขาตัดสินใจได้เท่านี้ไม่จำเป็นต้องไปถึงกับขั้นบอกว่าจะไม่ติดตาม
อืม อืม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 
ช่องสาวน้อยไม่ติดตามสาวน้อยแล้วเพราะว่าบอสโจไม่ใส่ใจ
อืม
เอฟ ซี
มันมันมีบางคอมเมนต์ให้เลือก
มันเออเออ
ต้องเลือกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือทำไมเขาต้องเลือกล่ะใช่ไหมล่ะมันไม่ได้เหตุผลร้ายแรงใหญ่โตขนาดนั้น
ต้องเลือกอ่ะเออ ค่ะ ใช่เรื่องราวของในความที่จะต้องมี ทะเลาะหรือผิดใจกันมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องในองค์กรแต่
อืม ครับผม
เอฟซีสามารถเป็นห่วงได้นะ
อืม
เอฟ ซีก็ไม่ได้ผิดบอสโจก็ไม่ได้ว่า
ครับ
เอฟ ซี เลย
อ่า
แต่ เอฟ ซี ก็ดันไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดบอสโจ
อืม
คอมเมนต์ด่าเข้าไปนะคะคอมเมนต์ว่าให้บอสโจนะคะ
อืม อืม
แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งที่มันรู้สึกเราฟังแล้วมันรู้สึกว่า คุณไปคุณไม่ใช่ เอฟ ซี แล้วนะคุณเหมือนปลุกปั่นนะ
อืม อืมอืมอืม
คำนี้บอกว่า ถ้าไม่มีอุ๋งอิงแล้วจะรู้สึกเอ้า
อืม
ทำไมจะไม่มีอุ๋งอิงล่ะคะทำไมจะไม่มีน้องล่ะคะคุณปลุกปั่นเพื่ออะไรใช่ไหมในเมื่อตัวน้องเองนะน้องก็ยังไม่ได้
อืม อืม คือ
ออกมา ทำท่าทีใดๆหรือว่าออกมาว่าน้องจะไม่อยู่เลยนะน้องก็ปกติทำงานทุกวันของน้องไปเนาะแต่เป็น
อืม อืม
เอฟ ซี ที่เป็นห่วงมากไปหน่อยก็เลยกลายเป็นว่าเรื่องราวนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นดราม่า
แต่เขาต้องเข้าใจนั่นแหละเข้าใจในมุมประมาณ
อ่า
เอฟ ซี
ค่ะ
เอฟ ซี ก็คือเป็นห่วง
ค่ะ
เขาก็รักอุ๋งอิงเหมือนลูกเหมือนหลานแต่ก็เป็นห่วงน้องอะไรเงี้ยไม่อยากให้มีใครมามีปัญหากับน้อง
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าไม่อยากให้น้องเขาเรียกว่าไม่สบายใจแต่
ค่ะ
น้องเป็นศิลปินอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วว่า อยู่กับคนหลายๆคนน้องจะได้ต้องต้องได้เรียนรู้ตรงนี้ได้เรียนรู้ในการการใช้ชีวิตอยู่กับคนหมู่มากมันต้องมีปัญหากันบ้างแหละนี่คือการเขาเรียกว่าน้องๆได้เรียนรู้นะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แต่เอฟ
อืม
ซี ก็ถ้าถามว่าห่วงได้ไหมห่วงได้แต่
ครับ
ให้ เอฟ ซี ลอง ย้อนดูกลับไปดูคลิปเก่าๆของน้องหรือว่าการทำงานของน้องแล้ว
อืม
เอฟ ซี จะรู้ว่าน้องเป็นคนเข้มแข็งคนหนึ่งเลยนะ
อื ม
น้องเป็นบุคคลที่เข้มแข็งคนหนึ่งไม่ว่าจะเจออะไร น้องก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะคะโดยที่ไม่ได้เอาดราม่าตรงนั้นมาใส่ใจอะไรสักนิดแต่ถ้าถามถึงว่ามันไม่ใส่ใจเลยมันไม่มีหรอกมันต้องมีคิดบ้างแหละคนอ่ะเนาะคนเรามีความรู้สึก
อืม อืมอืม อืม อืม
แต่ว่าน้องเข้มแข็งนะเท่าที่สาวสีได้ติดตามน้องมารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้เป็น เป็นเรียกผู้ใหญ่เกินที่วัยนี้จะรับได้ก็ยังรับได้อย่างเงี้ย
อืม
เราจะใช้คำอาจจะไม่ค่อยถูกใจในบางครั้งหรืออาจจะไม่ถูกก็มี เอฟ ซีก็แฟนคลับก็สามารถแนะนำเราเข้ามาได้
ครับ ครับผม
เราก็ก็ยินดีแล้วก็ชอบอยู่นะเวลาแฟนคลับที่เขามาคอมเมนต์ในช่องเราก็เหมือนกันเขาอาจจะรู้รู้ลึกรู้จริงกว่าเราจากเราเนี่ยคือทำข่าวในหลายๆข่าวก็คือในหลายๆวงคณะหมอลำหรือศิลปินหลายๆท่านแต่แฟนคลับจะมีอยู่ท่านแบบว่ากลุ่มหนึ่งเงี้ยที่เขาติดตามเฉพาะคนแล้วเขาจะรู้ลึกรู้จริงนะบอโจ้แล้วเขาก็จะมาคอมเมนต์มามาบอกเราในในในคลิปของเราแต่ละคลิปเพื่อให้เราเนี่ยได้ได้รู้นะคะว่าความจริงเป็นอย่างนี้นะประมาณนี้อันนี้ก็ดีค่ะขอบคุณนะคะที่มาแนะนำเราเนาะแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แจ้งคำว่าดราม่าก่อนว่า
อืมอืม
เนี่ยที่มันเป็นประเด็นว่าเออดราม่าจนไม่อยากดูดูแล้วสาวน้อยดราม่าเยอะ
อืม
คืออย่างที่บอสโจบอกค่ะว่าการที่มันมีดราม่าเพราะว่าเราทำงานทุกวันมันมีเรื่องให้มีเรื่องให้เกิดขึ้นอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีกับไม่ดีเนาะ
ครับ อืม อืม
แต่ดราม่านะคะพี่น้องไม่ใช่คำว่าดราม่านี่จะเป็นเรื่องไม่ดีนะ
ครับ
เพียงดราม่ามันเป็นคำ คำเป็นคำแสลงอะ ที่บอกว่าเป็นข่าวลือหรือข่าวจริงหรือเป็นข่าวที่ไม่จริงอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมันมาใส่กับหัวข้อข่าว
อืม อืม อืม
เราก็สามารถอธิบายได้แค่สั้นๆไง
ครับ
เวลาเราใส่หน้าปกหรือพิมพ์เป็นหัวข้อนะคะเพราะว่าถ้าใส่เยอะกว่านั้นก็คือลงไม่ได้เขาให้ใส่แค่ร้อยร้อยตัวอักษรนะคะ
อืม ครับผม
สำหรับช่องเนาะและก็ดราม่าก็คือเป็นเรื่องที่ซีเรียส ถึงแต่ว่าไม่ถึงกับว่าซีเรียสเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีในบางเรื่องที่เรา
อืม
เอ่อใส่คำว่าดราม่าไปนะคะแต่ก็ไม่ได้ข่าวเนื้อในข่าวนะคะ
ครับ
ไม่ได้รุนแรงเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ปลุกปั่นไม่ได้โยงด้วยค่ะ
อืม ครับผมนี่แหละเพราะฉะนั้นคำว่าดราม่ามันไม่ใช่แค่ว่ามันเป็นข่าวที่ไม่ดีหรือข่าวอันนี้เสมอไปเนาะเออก็เหมือนเปรียบเสมือนเหมือนละครละครดราม่าก็เป็นละครที่เข้มข้น
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ละครที่แบบว่าอาจจะเป็นออกแนวซีเรียสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอืมอยากจะให้มองเข้าใจตรงนี้แล้วก็เหมือนในข่าวถ้าเขาเขียนปกว่าดราม่าก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งซีเรียสแล้วเข้าไปฟังก่อนก็ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ บางข่าวที่ใส่คำว่าดราม่านั่นก็คือเรามาวิเคราะห์กันว่าจริงเหรอ
อืม
มันเป็นข่าวลือหรือว่าข่าวจริง
ครับ
นี่แหละความหมายของคำว่าดราม่ามันหลากหลายความหมายเยอะเหลือเกินจากที่ลองไปค้นหาดูนะคะ
อืม อืม ครับ
ตามพจนานุกรมก็มันเป็นทับศัพท์อะ มันเป็นคำทับศัพท์อะพี่น้อง
ครับ อืมโอเคครับ
ค่ะ อันนี้ก็เคลียร์ประเด็นเรื่องคำว่าดราม่าเนาะอาจจะใช้หัวว่าดราม่าแต่ข้างในอาจจะไม่มีอะไรก็ได้นะคะ
ครับผม
อยากให้ฟังก่อนค่ะ
ครับ โอเคไปวันนี้เราก็จะขอลาไปเพียงเท่านี้แหละเนาะ
ค่ะ
ไป